เงินดิจิทัลสรุปล่าสุดไม่มี แปด ข้อนี้ได้เงิน หนึ่งหมื่น ชัวร์ ดูเลยคุณได้เงินไหม เงินดิจิทัลล่าสุดมีการพูดถึง กฎ ที่เป็นล่าสุดแล้วสรุปแบบเป็นทางการเรียบร้อยจากภาครัฐนะครับได้มีการพูดถึงดังนั้นผมสรุปเอามาให้แล้วหากคุณเช็คไปตามผมไม่มี แปด ข้อนี้ คุณได้เงิน หนึ่งหมื่น ชัวร์แน่นอนมาเช็คพร้อมกันแล้วคุณ จะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้หรือเปล่า ขึ้นอยู่กับ ในคลิปนี้นะครับแนะนำว่าให้คุณดูคลิปนี้ให้จบ คุณจะได้ไม่พลาด ในส่วนตรงนี้ในส่วนเงินที่จะได้ในครั้งนี้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันในส่วนแรกเลยครับก็คือข้อที่หนึ่งคุณต้องไม่มีก็คือ ข้อที่หนึ่งที่คุณต้องไม่มีครับคุณต้อง ไม่ใช่คนที่ไม่เป็นคน สัญชาติไทยนะคุณพูดง่ายๆคือคุณต้องเป็นคนสัญชาติไทยหากคุณไม่ใช่เป็นคนสัญชาติไทยนะครับ เป็นคนชาติอื่นเนี่ย คุณ เรียกได้ว่าจะไม่ได้เงินตรงนี้นะครับเพราะเงินตรงนี้จะให้สำหรับคนที่เป็นสัญชาติไทยเท่านั้น ให้สำหรับคนไทยเท่านั้นนะครับหากคุณไม่ได้เป็นคนสัญชาติไทย ไม่ได้เป็นคนไทยนะครับ คุณจะไม่ได้ตรงนี้สำคัญสุดๆนะครับ เพราะว่าเงินดิจิทัลให้สำหรับคนไทยถ้าไม่เป็นสัญชาติไทยก็ไม่ได้นั้นเนี่ยคุณต้องไม่มีข้อนี้ถึงจะได้เงินนะครับ นี่คือข้อที่ หนึ่งครับ ข้อที่สองที่คุณต้องไม่มีและได้เงินก็คือ คุณต้องไม่ใช่กลุ่มที่อายุต่ำกว่า สิบหก ปีในนี้ สิบหก ปีคืออะไรก็คือยังไม่ถึง สิบหก ปีพอดีณวันที่ลงทะเบียนนะครับซึ่งการลงทะเบียนเนี่ยจะเกิดขึ้นในไตรมาสที่สามของปี สองห้าหกเจ็ด ไตรมาสที่สามก็คือ เดือนที่ เก้าอ่าไม่ใช่นะครับไตรมาสที่สามคือเดือนที่เจ็ด แปด เก้าโอเค ก็คือเดือนกรกฎาสิงหากันยานะครับ นะกรกฎาสิงหากันยาไตรมาสที่สามแล้วก็ใช้งานเนี่ยไตรมาสที่สี่คือ ตุลาพฤศจิกาธันวานั่นเองนะครับก็จะต้อง อายุ ต่ำกว่า สิบหก ปีเนี่ยอันนี้ก็จะไม่ได้นะถ้าต้องอายุ สิบหก ปีขึ้นไปต่ำกว่า สิบหก ปีก็คือ สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หรือเพิ่งแรกเกิดเนี่ย จะไม่ได้เงินดิจิทัลทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเป็นการกำหนดเงื่อนไขแบบนี้ ส่วนถ้าหากอายุเกิน สิบหก ปีทุกคน ครับ แต่ต้องเป็นไปตามที่บอกในคลิปนี้นะถึงจะได้นะครับ ก็คือข้อนี้คือหากคุณอายุ ไม่ได้ต่ำกว่า สิบหก ปีนะครับ คุณก็จะ ได้ก็คืออายุ สิบหก ปีขึ้นไปจะได้ครับ คือไม่มีข้อนี้ครับ ข้อที่สอง ข้อที่สามก็คือ รายได้มากกว่า แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีภาษี หรือว่าง่ายๆก็คือมากกว่า เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน คุณเป็นกลุ่มนี้หรือเปล่า หากคุณเป็นกลุ่มที่รายได้มากกว่า แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆนะ ถ้าคุณมีรายได้มากกว่า แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีเนี่ย หรือว่าเดือนละ เจ็ดหมื่น บาท นะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ได้ เพราะว่ามันมากกว่า เพราะว่าตรงนี้เนี่ย กรณีล่าสุดนะครับ เกณฑ์มีการพูดถึงว่า ในส่วนของเงินดิจิทัลเนี่ย คนที่รายได้ต่ำกว่า แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปี ในที่นี้คือไม่จำเป็นต้องเป๊ะตามนี้นะครับ ก็คือ จะแต่ละไม่จำเป็นต้องเป๊ะทุกเดือน อาจจะบางเดือนมากกว่า เจ็ดหมื่น ก็ได้ หรือบางเดือนน้อยกว่า เจ็ดหมื่น ก็ได้ มาเฉลี่ยรวมกันแล้ว ปีนั้นเนี่ย ปีภาษี สองห้าหก เนี่ย ไม่เกินนะครับ ก็คือไม่มากกว่า แปดแสนสี่หมื่น บาท คือถือว่าได้เงินดิจิทัลหมดทุกคน ก็คือใช้ข้อมูลจากกรมสรรพากรครับ ที่ประชาชนยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีปี สองห้าหก รวมเงินเดือนโบนัส โอ ที ที่เป็นเงินได้ โดยรัฐบาลจะได้ข้อมูลเงินเดือนของประชาชนมาในช่วงเดือน มกราถึงมีนา หกเจ็ด นั่นเองนะครับ เขาก็จะเอาข้อมูลภาษีตรงนั้นมา แล้วก็มา เอาข้อมูลตรงนั้นนะครับ ที่คุณยื่นภาษี ซึ่งคุณรู้ส่วนไหนก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับ นะ อันนี้ก็คือในส่วนข้อที่สาม หากคุณไม่มีข้อนี้ ก็จะได้เงิน ต่อไป ข้อที่สี่ เงินฝากทุกบัญชีธนาคารรวมกันมากกว่า ห้าแสน บาท คุณเป็นกลุ่มนี้หรือเปล่า ถ้าคุณมีเงินฝากทุกบัญชีธนาคารนะครับ เอามารวมกันมากกว่า ห้าแสน คุณไม่ได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าทุกบัญชีธนาคารเอามารวมกันยังไม่ถึง ห้าแสน น้อยกว่า ห้าแสน บาท ตรงนี้ถือว่าได้นะครับ โดยตรงนี้จะมีการเริ่มตรวจสอบนะ เงินในบัญชีตั้งแต่เดือนกันยายน สองห้าหก เลย นะครับ ซึ่ง ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาระบุเป็นวันไหนแน่ชัดนะครับ แต่ ก็ในช่วงนั้นนะครับ มีการกำหนดของรัฐก็พูดมาแบบนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ตรงนี้ก็ต้องลุ้นกันนะครับ ในกรณีที่บัญชีของคุณเนี่ยอาจจะแบบขึ้นขึ้นลงลงเกิน ห้าแสน มากกว่า ห้าแสน ที่ต้องดูวันอีกที แต่ถ้าเกิดบัญชีของคุณเนี่ย มันไม่เกิน ห้าแสน เลยนะครับ ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เงินดิจิทัลตรงนี้ครับ ซึ่งข้อนี้เนี่ยก็สำคัญ ถ้าคุณไม่มีข้อนี้ไม่ได้เงินฝากมากกว่า ห้าแสน บาท ก็จะถือว่าได้เงินดิจิทัลครับ นี่คือข้อที่ สี่ ต่อไปข้อที่ห้าครับไม่มีแอปที่ใช้เงินนะครับไม่มีแอปล่าสุดตอนนี้คือแอปทางรัฐ คุณต้องดาวน์โหลดและติดตั้งแอปทางรัฐรวมถึงยืนยันตัวตนอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่ คุณจะได้ใช้แอปทางรัฐรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนั่นเอง หากคุณยังมีแอปดิจิทัลแอปที่ใช้เงินดิจิทัลคือแอปทางรัฐเนี่ยไม่ต้องห่วงครับผมมีจะทำวิธีสมัครเอาไว้ให้แล้วเดี๋ยวดูคลิปนี้จบหลังวิดีโอนี้คุณไปดูคลิปสมัครแล้วทำเตรียมเอาไว้ได้เลยได้นะเพื่อที่คุณจะไม่พลาดในส่วนของตรงเงินตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ย ต้องไปจัดทำให้ด่วนเลยนะครับสำคัญมากๆสำหรับเงินในส่วนตรงนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือ ข้อที่ ตรงนี้ข้อที่ห้านะครับถ้าไม่มีแอปใช้เงินก็ใช้เงิน ของเงินดิจิทัลไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เข้าเป็นเงินสดนะครับเข้าเป็นผ่านทาง แอปพลิเคชัน เหมือนคล้ายๆกับตอนโครงการที่เป็นคนละครึ่งอะไรเงี้ยก็เข้าผ่านแอปเป๋าตังค์นะครับอันนี้ก็เป็นเข้าผ่านอีก รูปแบบหนึ่งนะครับ อย่างสำหรับแอปอันนี้ก็จะเป็นแอปทางรัฐ นั่นเองครับ ก็จะต้องมีแอปที่ใช้เงินให้เรียบร้อยมีแอปทางรัฐนะครับแต่หากไม่มีแอปมีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินต้องไม่มีข้อนี้ครับ ข้อที่ห้าข้อที่หกครับไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ทำให้ใช้เงินไม่ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย อาจจะมีผลในส่วนของกลุ่มที่ไม่มี มือถือไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งอาจจะต้องใช้บัตรประชาชนควบคู่ไปกับล่าสุดตอนนี้มีการพูดถึงว่าจะเป็นการรับ คิว อาร์ Code จากทางภาครัฐนะครับเป็นใบ แล้วก็ เอาไปเอา คิว อาร์ Code ตรงนั้นไปให้ร้านค้าสแกนแล้วก็ใช้เงินได้นะครับซึ่งก็สามารถเช็คยอดต่างๆผ่านให้ร้านค้าเขาเช็คได้จะเป็นรูปแบบตามนั้นซึ่งอย่างไรก็ตามผมแนะนำว่าคุณก็ควรต้องมีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ด้วยเพราะว่าหากคุณไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ บัตรประชาชนรุ่นใหม่เป็นบัตรแบบสมาร์ทการ์ดมันสามารถใส่ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับดิจิทัล อะไรต่างๆที่เป็นเทคโนโลยีเข้าไปใน บัตรได้นะครับเช่น อย่างเช่นข้อมูลที่ใส่บัตร ล่าสุดเลยก็เป็นของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเอาเทคโนโลยีตรงนี้มาใส่เอาไว้นั่นเองทำให้สามารถใช้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากคุณไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ก็ต้องไปทำให้เรียบร้อยนะครับถ้าคุณมีข้อนี้ไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ก็จะ มีโอกาสจะให้คุณใช้เงินไม่ได้นั้นเนี่ยต้อง มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่เตรียมเอาไว้ด้วยข้อหกครับข้อที่เจ็ดครับคุณไม่อยู่ในรัศมีที่ใช้เงินได้ซึ่งตอนนี้รัศมีมีการกำหนดว่าให้ใช้ภายในอำเภอ ตามข้อมูลทะเบียนบ้านตามบัตรประชาชนของคุณนะครับ ซึ่งหากคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ในบริเวณนั้นนะครับอาจไปใช้ที่อื่นเนี่ยมันก็จะระบบมันจะขึ้นว่าใช้งานไม่ได้ ดังนั้น บอกเลยว่าตรงนี้เป็นส่วนสำคัญ มากๆนะครับถ้าไม่อยากพลาด ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ใช้ในอำเภอของคุณเท่านั้นนะครับหากไม่อยู่ในรัศมีที่ใช้เงินได้ก็ไม่สามารถใช้เงินได้นี่คือข้อที่เจ็ดครับ ถ้ามีข้อนี้ก็ไม่ได้ไม่สามารถใช้เงินได้ก็เหมือนไม่ได้เงิน ข้อที่แปดใช้เงินไม่ทันภายในหกเดือนนะตั้งแต่วันที่เริ่มโครงการวันแรกนะวันที่เริ่มโครงการวันแรกตอนนี้ข้อมูลล่าสุดก็คือไตรมาสที่สี่ เดือนที่ เดือนที่สิบนะครับสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะไตรมาสที่สี่ ก็คือตุลาพฤศจิกาธันวาก็คือตุลาอาจจะเริ่มตุลาเลยก็นับจากตุลาไปหกเดือนหรือนับตั้งแต่วันที่คุณเริ่มใช้งานวันแรกนะครับอาจจะมีการยืนยันตัวตนต่างๆแล้วสำเร็จเสร็จสิ้นก็คือนับตั้งแต่วันนั้นเป็นวันแรก ก็ต้องดูอีกทีว่ารัฐจะกำหนดเป็นยังไงนะครับถ้ารัฐจะกำหนดเป็น เริ่มวันแรกของโครงการเลยจนถึงหกเดือนก็จะเป็นตามนั้นหรือกำหนดวันที่คุณเริ่มใช้วันแรกไปหกเดือนก็ขึ้นอยู่กับตรงนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหากคุณใช้ไม่ทันภายในหกเดือน ก็จะโดนตัดเงินแต่เรื่องใช้ไม่ทันไม่ใช่เรื่องยากนะครับเรื่องการใช้มันง่ายอยู่แล้วนะครับขอให้เข้ามาก่อนหลายคนผมรู้เข้าใจตรงนี้นะครับเพราะว่าหลายคอมเมนต์ที่ผมอ่านมาเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้เรื่องใช้ไม่มีปัญหา ขอให้เงินมันเข้ามาก่อนนะครับนี่ก็คือแปดข้อหากคุณไม่มีคุณจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท อย่างแน่นอนนะอันนี้เนี่ยข้อมูลชัดเจนมากแล้วนะครับไม่มีแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงและอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงไม่เยอะเลยมาก โอเคเรามาเช็คพร้อมกันไม่มีแปดข้อนี้คุณต้องไม่มีทั้งแปดข้อคุณได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทชัวร์แน่นอนครับข้อที่หนึ่งที่คุณต้องไม่มีคือคุณต้องไม่ใช่ต้องต้องเป็นคนสัญชาติไทยต้องไม่ใช่คนที่ไม่เป็นสัญชาติไทยนะครับ ข้อที่สองคุณต้อง ไม่ใช่กลุ่มที่อายุต่ำกว่าสิบหกปีนะครับคุณต้องอายุมากกว่าสิบหกปี ข้อที่สามคุณต้องไม่ใช่กลุ่มที่รายได้มากกว่า แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีนะครับ หรือเฉลี่ยแต่ละเดือนเนี่ยทั้งปีรวมกันต้องไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทนะครับแต่ละเดือนอาจจะไม่เท่ากันไม่เป็นไรคุณต้องเป็นกลุ่มที่รายได้ต่ำกว่า แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีนั่นเอง ข้อที่สี่ครับคุณต้องไม่ใช่กลุ่มที่มีเงินฝากทุกบัญชีธนาคารรวมกันมากกว่า ห้าแสน บาทคุณต้องเป็นกลุ่มที่เงินฝากทุกบัญชีธนาคารรวมกันน้อยกว่า ห้าแสน บาท ข้อที่ห้าคุณต้องไม่ใช่กลุ่มที่ไม่มีแอปที่ใช้เงินก็คือไม่มีแอปทางรัฐ คุณต้องเป็นกลุ่มที่มีแอปทางรัฐนั่นเองนะครับคือแอปที่ใช้เงินนะล่าสุดตอนนี้เป็นแอปทางรัฐ ข้อที่หก แอปทางรัฐไปดูได้หลังวิดีโอนี้นะครับจะใส่วิธีการสมัครลงทะเบียนอะไรไว้ให้นะฮะ แล้วก็ข้อที่หก คุณต้องไม่ใช่กลุ่มที่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่คุณต้องเป็นกลุ่มที่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ ข้อที่เจ็ดคุณต้องไม่ใช่กลุ่มที่ไม่อยู่ในรัศมีที่ใช้เงินได้คุณต้องอยู่ในรัศมีที่ใช้เงินได้แล้วก็ข้อที่แปดคุณต้องไม่ใช่กลุ่มที่ใช้เงินไม่ทันภายในหกเดือนคุณต้องใช้เงินให้ทันภายในหกเดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่เริ่มใช้สิทธิ์ นี่ข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากการสงสัยในประเด็นหลาย ประเด็นอะไรก็มีมาพูดคุยสอบถามกันได้ แล้วก็อย่าลืมไปดูสมัครแอปทางรัฐเพื่อเตรียมให้คุณได้ใช้เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับดูได้หลังวิดีโอนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม